สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการนทพ.พัฒนาประจำวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ สายงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดอุทัยธานี เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ครับ ในวันนี้ครับมาติดตามการปฏิบัติงานของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งและหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งหนึ่งสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ข่าวแรกของวันนี้ครับไปที่สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ดำเนินการก่อสร้างชุดบริการน้ำดื่มระบบ อาร์ โอ อัตราการผลิต สองร้อยห้าสิบ ลิตรต่อชั่วโมงครับเพื่อกำลังพลของหน่วยและครอบครัวมีน้ำดื่มสะอาดไว้บริโภคอย่างเพียงพอและยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นณหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสี่สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตาก มาต่อที่ผลของการปฏิบัติงานของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งหนึ่งสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยทุกหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งหนึ่งสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ดำเนินการส่งมอบโครงการพัฒนาและช่วยเหลือประชาชนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองกลุ่มด้วยกันนะครับได้แก่กลุ่มส่งเสริมอาชีพผลิตภัณฑ์เกษตรแปรรูปบ้านต่อไม้และส่งเสริมอาชีพรายครัวเรือนแปรรูปผลผลิตทางด้านของการเกษตรครับเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจให้กับประชาชนในพื้นที่ครับณบ้านต่อแม่แดงหมู่ที่แปดตำบลบ้านเก่าอำเภอเมืองกาญจนบุรีจังหวัดกาญจนบุรีและบ้านท่าสิทธิ์หมู่ที่สองตำบลจระเข้เผือกอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีครับ และทั้งหมดนี้นะครับเป็นผลการปฏิบัติงานของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งและหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาประจำวันนี้วันนี้รายการต้องลาไปก่อนนะครับติดตามผลการปฏิบัติงานของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งและหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ใหม่ในวันต่อไปครับสวัสดีครับ